พี่แจ๊คครับพอดีว่าผมมีลูกค้าทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาว่า คาร์บอนจีนกับคาร์บอนของเราเนี่ยทำไมราคามันแตกต่างกันจังเลยครับ
โอเคได้โอเคคลิปนี้นะครับเราไม่ได้โจมตีกันนะครับเพราะผมก็พอรู้แหละว่ามันคืออะไรมันคือสินค้าตัวไหนเพราะเราก็ซื้อมาเหมือนกัน
อืม
เนาะเราก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและราคาทำไมมันถึงถูกนะโอเค อ่ะหยิบมาเลย ขอย้ำนะครับไม่ได้โจมตีกันนะครับไม่เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลว่ามีความ happy ที่จุดไหน
โอเคครับ
นะบางคนเขา happy ที่จุดนั้นเราก็โอเคเราก็ไม่ได้บอกว่าชิ้นงานเราดี ทุก ดีที่สุดนึกออกใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยก็คือผมขับ S07 เนาะแล้วก็ได้มีโอกาส ซื้อตัว cover
cover
เป็นของจีนของแอปสีส้มนะซื้อมาเสร็จประเด็นก็คือแม่งหนา
ดูหนามากจริงๆพี่
<laughs> มันหนามากมันหนามีประมาณ3มิลอ่ะ 3มิลครึ่ง3มิลกว่า
โอ้โห
แล้วพอไปติดตั้งเสร็จเนี่ย fitting มันไม่ได้สวิตช์เปิดอะไรมันก็ไม่ค่อยได้มันแปลกๆมัน feel แปลกๆไปหมด
อย่างนี้ผมมองว่ามันใหญ่จะจมไหมพี่แจ็ค
จมสิก็เพราะว่าด้วยเสื้อที่มันหนาขึ้นเนี่ยปุ่มมันก็จะจมลง
อืม อืม
อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ชอบ
ครับผม
มันทำให้ปุ่มจมแล้วก็ fitting พอใส่ไปเสร็จมันดิ้นหน่อย มันดุกดิกดุกดิกแปลกๆก็เลยเป็นที่มาของแพ็คคาร์บอนเนาะก็เป็นชิ้นงานของเราก
โอ้แต่
็
นี่คือดูบางไปเลยนะพี่แจ็ค
อันนี้แค่บางยังไม่ถึง1มิลเลยมั้งเนี่ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยของทำไมของคุณบางจังมันมีเหตุผลครับว่าทำไมถึงต้องบางเพราะว่าเวลาเราใส่ไปเสร็จเนี่ยมันต้องฟิตเป๊ะแล้วมันไม่ดิ้นแล้ว ปุ่มสวิตช์อะไรไม่ควรจมพอจมเสร็จมันไม่ได้อะมันไม่เหมือน standard อะ
เปรียบเทียบกันนี่คือแบบแตกต่างกันมากเลยพี่อันนี้บางมากอันนี้จะหนาไปจมเลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วส่วนเรื่องราคาแน่นอนครับก็มันเป็นคาร์บอนแท้มันไม่ใช่พลาสติกเนาะ มันไม่ใช่พลาสติกที่เป็นพลาสติกหล่อแล้วก็ไปหุ้มด้วยคาร์บอนฟิล์ม
อันนี้คือหุ้มมาเลย
เนาะ ใช่อันนี้เป็นหุ้มคาร์บอนฟิล์มส่วนนี้เป็นคาร์บอนแท้ซึ่งทำด้วยระบบ vacuum
ของระบบ vacuum นะครับ
ใช่เรา vacuum ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหขึ้นโมต้นทุนอะไรมันสูงไปหมดรวมถึงเป็น handmade นะครับทุกชิ้นคือ handmade ก็คือใช่มันลบเหลี่ยมลบอะไรมันเป็น
ทุกชิ้นเลย
handmade มันเป็น cost หมด นั่นแหละก็เป็นที่มาของราคาที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ใช่ว่าเราขายแพงหรืออะไรหรอกต้นทุนมันแพง
แล้วก็ผมมีอีกอย่างก็คือเป็นกระจกมองข้างคือลูกค้าผมอะสั่งจากจีนมาแล้วซื้อมาติดตั้งไม่ได้
อ๋อ
ใช่ครับผม
แน่นอนอยู่แล้ว ก็ผมก็ซื้อมาเหมือนกันซื้อมาตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยครอบไปหน่อยมันจะได้ดูสปอร์ตสปอร์ตสีดำก็ยังดีอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรมาก
อืมครับผม
เนาะก็พอใส่ไปเสร็จฝั่งขวาเป๊ะใส่ได้โอเคแต่ฝั่งซ้ายโอ้โหเหลือเยอะเลยโอ้ มันเหลือที่แบบเหลือเป็นโอ้โหเกือบเซนน่ะเป็นเซนน่ะ
โอ้
ซึ่งฝั่งซ้ายของที่ติดรถมาเนี่ยมันใหญ่กว่ากระจกมองข้างใช่ฝั่งซ้ายมันใหญ่กว่าโอ้โหมันเหลือจริงๆก็เลยถอดออกเลยไม่เอาใส่ไม่ได้แล้วเขาคงไม่ได้วัดว่าฝั่งซ้ายมันคนละไซส์กันคนละขนาดกันก็เลยเป็นเนาะมันก็เลยใช้ด้วยกันไม่ได้
ใหญ่กว่า เหลือ
ผมก็เลยทำเป็น cover ตัวคาร์บอน Kevlar ด้วยกันด้วยเหมือนกัน
แล้วตอนนี้พี่แจ็คทำชิ้นไหนมั่งครับเกี่ยวกับ Deepal S07
ก็จะมีมือเปิดนะครับมีกระจกมองข้าง
มือเปิดนะครับ
มีลิ้นหน้ามี diffuser หลังมีตูดเป็ด
โอ้ติดเป็ดด้วย
ducktail นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ นะฮะสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ที่ผู้บริโภคจะตัดสินใจนะครับบางคนก็อาจจะชอบในของสำเร็จมาเลยแบบนี้ใช่เราก็
สำเร็จมาเลยจากสั่งมาอะไรประมาณนี้
ใช่เราไม่ได้มีเจตนาโจมตีอะไรทั้งนั้นแล้วก็คือแนะนำให้ฟังว่ามันมีเหตุผลยังไงทำไมราคาถึงแพงแล้วเกิดอะไรขึ้นนะไม่ได้ว่าจะบอกว่าต้องซื้อของเราแต่คือของเราเราคัดสรรนะ เพราะว่าผมใช้เองด้วยนึกออกฮะ
อันนี้ต้น เข้าใจครับอันนี้
ผมก็ไม่อยากได้อะไรที่มัน
ต้นทุนก็แตกต่างกันด้วยใช่ไหมพี่จากของจีนกับของเรา
ใช่ใช่อย่างที่แจ้งก็คือมันเป็นคาร์บอนแท้เนาะแล้วก็งานเป็น handmade ใช่เป็นระบบ vacuum ต้องขึ้นโมขึ้นอะไรใหม่มันแน่นอนอยู่แล้วราคามันก็ต้องสูงขึ้น
ราคาต้องสูงขึ้น
ใช่แต่ผมก็พยายาม QC งานออกไปให้เนียบเนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนกัน
มีลูกค้าจากที่ว่าต่างจังหวัดแต่คือไกลเกิน
อือฮึ
จากอุดรเลยพี่เขาก็ทักเข้ามาว่าเฮ้ยอยากติดตั้งแต่ไม่สะดวก
ใช่ก็มีลูกค้าขอนแก่นพูดด้วยเหมือนกันว่าเขามี plan อยากจะเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็มี plan นะครับว่าอยากจะหาตัวแทนด้วยเหมือนกันครับสำหรับ
หาตัวแทน
ใช่สำหรับ ร้านแต่งรถหรือว่าคนที่ทำเกี่ยวกับพวกแต่งรถอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านล้อแม็กยางหรือว่าร้านแต่งรถโดยตรงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้สำหรับ S07 รุ่นนี้นะครับแล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูชิ้นงานได้ที่หน้าร้านด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ แล้วนี้พี่แจ็คจะมีแผนทำมาชิ้นไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
เอาจริงมันเป็นความลับ
ผมมีเป็นความลับด้วยโอ
<laughs> มันไม่ลับแล้วไม่เป็นไรก็คือเราก็กำลังมี
้
plan ว่าจะทำลิ้นหน้า
ลิ้นหน้านะครับ
ที่เป็น V2 เนาะแล้วก็ diffuser ที่เป็น V2
อ๋อก็จะมีลิ้นหน้ากับ diffuser นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีคิ้ว
มีคิ้วมาด้วย
fender ตรงโปร่งมันใช่ใช่ใช่ตรงซุ้มล้อใช่
ตรงโป่งของซุ้มล้ออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ฝากผลงานของ Pack Carbon ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ NKY2009 ได้เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ